สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับ พามาชมรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ นั่นคือ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับผม อ่า คันนี้ผมบอกได้เลยว่าถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอนท้ายว่ามันถูกใจวัยรุ่นกันยังไงนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดู detail กันรอบคันรถกันเลยดีกว่านะฮะ นะครับ อ่า เรามาดูกันชุดสีเลยนะครับ ปี สิบแปด สีเทานะครับ เทาดำสีสวยๆนะครับ อ่า เบาะสวยๆครับผม สวยงาม โซ่สเตอร์เดิมนะครับ โซ่สเตอร์ยังเหลือๆนะครับ สามารถออกทริปได้สบายๆนะครับผม อ่า มาดูจานจานหน้ากันบ้าง อ่า ดิสหน้าขาวๆนะครับ ใสๆนะครับผม อ่า ยางเต็มๆครับ พร้อมออกทริปครับ อ่า ผ้าเบรกยังเต็มๆครับผม ดูไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะมีของแต่งคือจะเป็นกาบหม้อน้ำนะครับผม อ่า แล้วก็จะมาอีกอย่างจะเป็น ท่อนะครับ แต่เป็นท่อเดิมผ่านะครับผม อ่า นี่ครับ ชุด ชุดสียังใสๆ ถังยังสวยๆครับผม ชุดสีเงาๆกันไปเลยครับวัยรุ่นถูกใจไหมเอ่ย นะครับ อ่า อันนี้ก็จะมีเรื่องของ ท้ายสั้นด้วยนะครับ เป็นท้ายสั้นท้ายสั้นแต่งนะครับของ เอ็ม อาร์ ดี นะครับผม อ่า เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่าว่าคันนี้วิ่งกันไปแล้วกี่กิโลนะครับ รถปี สองพันสิบแปด อ่า คันนี้วิ่งไปแค่หมื่นหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลเองวิ่งน้อยสุดๆนะครับ อ่ะ เรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าว่าท่อผ่าใบนี้มันจะเสียงเร้าใจไหมเอ่ย โอ้โห เสียงเร้าใจมากๆครับผม อ่า คันนี้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ฟรีจัด ฟรีโอนนะครับ และ ออกรถเพียงศูนย์บาทนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาดูที่ ร้าน Terbikeshop นะครับ หนองจอกนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่เขตหนองจอกกรุงเทพนะครับ หรือ ถ้าสนใจดูรถเพิ่มเติมเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม